เอาล้าก่อนเนาะ ปูม้าล้าสองเนาะ โอเค ถามว่าเหนื่อยไหมอย่าถาม
อืม
ถ้าอยากให้อารมณ์ดีอย่าถาม ฮะ สามร้อยครับ โอ้นี่หน้าหนาวเนี่ย
มีคนถามว่าทำไมเจ๊เบียร์ไม่คั้นใส่ขวดอ่ะ
สงสัยจะแป้งเยอะไป
ทำไมไม่คั้นมะนาวใส่ขวดไว้
ไม่เอาค่ะแลดูมันยักยอกได้
ฮะ
ไม่เข้าใจยักยอกเหรอ มันในนี้ได้อ่ะ มันอะไรวะ
มะนาวคั้นเนี่ยนะ
มันในนี้ได้ไง เรียกไม่ถูก
อ๋อ
ผสม
เออ
ก็คั้นเองไง ไปสร้างผือคั้นเองแน่
ไม่เอาแบบนี้แหละ แบบนี้ดีกว่าเอกลักษณ์ดี
อ๋อเอกลักษณ์
มันคงไม่ตายเพราะบีบมะนาวหรอก
อร่อยทุกคำจำรสไม่ได้
เนี่ยอันนี้จำได้แน่นอน อ่าถ้าจำไม่ได้บางทีไม่ค้าคันเบา
เฮ้ยน้ำล้น เดี๋ยวเข้าไปชาร์จใหม่นะ
อ้าวโจ
รอแป๊บเดียวนะคะลูกค้าจ๋ารอแป๊บเดียวนะรอแป๊บเดียวนะ